สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมามาแกะกระดุมกางเกงยีนกันนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีกล่องเข็มเนาะ ที่เราใช้ในกล่องเข็มก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นที่ตัดด้ายนะคะ ที่ตัดด้ายเนาะ เขาก็จะมีปลายแหลมๆแบบนี้ด้วยนะคะ กางเกงยีนวันนี้เราเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ จะเป็นกางเกงยีนขาสั้นเนาะ จะมีประมาณได้มาทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ยังไม่มีกระดุมสักอันเลยนี่ นี่นะคะ เราจะเจาะที่ใส่กระดุมตรงนี้นะ อ่ะ นี่ค่ะ เราจะมาทำให้ดูกัน ดูสิ อันนี้แบบกระดุมเยอะมาก นี่นะคะ กระดุมก็คือเราต้องเจาะเยอะมากๆเลยนะคะ บางคนก็อันนี้แนะนำสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเราอันดับแรกเราก็จะดูตรงตรงนี้ก่อนนะคะ ที่มันเป็นรูกระดุมเนาะ แล้วก็เอาตรงปลายเข็มที่มันเป็นปลายแหลมๆนะคะ แหย่ตรงไปที่รูค่ะ หารูของเขาเนาะ มันก็จะได้ละค่ะ แบบนี้เห็นไหม มีรอยหล่น มีรอยด้วยนะคะ ก็จะเป็นรอยได้ด้วยก็ ถ้าอยากให้มันเรียบเนียนก็เอาด้ายเก็บด้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็ลองเกาะไปค่ะ ถ้า ถ้ามันยังไม่ได้ยังไม่พอดีเราก็ตัด ตัดเพิ่มนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดยาวเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไปมันก็จะทำให้ เอ่อ ไม่พอดี นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครไม่มีตัวนี้ใช้เป็นกรรไกรก็ได้นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าใครอยากให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ได้นะ เพราะว่าถ้ามันเล็กเกินนะคะ มันจะทำให้เราแบบปลดกระดุมยากนะคะ เวลาเราแบบรีบๆเข้าห้องน้ำมันจะยากนะคะ เราก็ตัดออกอีกได้ เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งเราจะมีกันทั้งหมดสี่ตัว สี่สี <laughs> โอ้โห อันนี้แบบเยอะมากนะคะ มันไม่ เขาไม่มีรูให้เลยนะคะ เพราะบางอันเขาถ้า ถ้ามีเขาไม่รูให้อ่ะ มีรูมาให้เล็กๆอะค่ะ เราสามารถแหย่กรรไกรหรือว่าแหย่ตรงแหลมๆอะใส่เข้าไปได้เลย แต่ว่าอันนี้มันไม่มีนะคะ เราก็จะแบบ ต้องตัดก่อนนะคะ หรือไม่ก็ทิ่มเข้าไป ทิ่มเข้าไปหรือไม่ก็ตัดเข้าไปนะคะ ให้เป็นรูหน่อยให้เราแบบตัดได้ ตัดตามที่เขาแบบทำเป็นช่องให้เราเลยค่ะ มันจะตัดง่ายกว่า ข้างหลังเหมือนเขาจะแบบได้ข้างหลังจะตัดง่ายกว่าด้านหน้านะคะ แล้วเราค่อยค่อยๆตัดเลาะๆไป ก็ได้เห็นไหม แบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่เราจะแบบให้มันเป็นแบบทะลุออกมาหน่อย เพราะว่ากางเกงนะคะ บางร้านเขาก็ตัดกระดุมมาให้เลย ตัดเป็นแบบรูกระดุมมาให้ บางร้านก็ไม่มีรูกระดุมค่ะ ต้องเอามาตัดเอง ค่ะอีกหนึ่งตัวนี้นะคะ อ่า ให้ดู เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ใส่ให้ดูหนึ่งอันนะคะ เราสามารถใช้กรรไกรใช้กรรไกรตัดได้แบบนี้นะคะ ไปก่อนแล้วก็จากนั้นก็เอากรรไกรกรรไกรกรรไกรตัดทั่วไปอะค่ะ มาตัดอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ของเราใช้จะเป็นกรรไกรเล็กอยู่ไหนนะ อ่ะ จะใช้เป็นสองอันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกรรไกรเล็กกับกรรไกรตัดได้ อันนี้นะคะ วิธีนี้ง่ายสุดเลยนะที่เราลองก็คือเราจะจิ้มนะคะ ทำอย่างนี้ก่อน แล้วก็ทิ่มลงไปให้มันทะลุแบบนี้นะ แล้วเราก็ตัดค่ะ อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะที่ลองนะคะ หลังจากนั้นเราหากรรไกรค่ะ ใช้กรรไกรเล็กก็ได้นะ เอาไปใส่ตรงที่เราเจาะรูไว้อะค่ะ มันจะง่ายมากแล้วเราก็ตัด วิธีนี้จะง่ายกว่าใช้กรรไกรตัดได้นะคะ เพราะว่ามันง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่าค่ะ แป๊บเดียวเสร็จ นี่ เสร็จละ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ นี่เห็นไหม เสร็จแล้วง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองใส่กระดุมให้ดูอันหนึ่งก่อน นี่ เสร็จแล้วค่ะ นี่ลองใส่กระดุมอันเดียวนะ ง่ายมาก สูตรนี้นะคะ ง่ายกว่าเยอะเลยก็คือใช้ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองตัวสุดท้ายกันสีดำ ตัวสุดท้ายก็คือมีซิปมีกระดุมเดียวนะคะ นี่นะ ก็คืออันดับแรกนะคะ เราก็สับให้เป็นแบบนี้ อ่ะ กรรไกรตัดได้นะคะ ให้เป็นแบบนี้ก่อน แล้วเราก็ทิ่มค่ะ ทิ่มไปให้มันได้รู นี่ ให้มันได้รูใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะคะ หลังจากนั้นเอากรรไกรค่ะ แนะนำเป็นกรรไกรเล็กนะ จะง่ายกว่า แล้วก็ใช้ด้านที่เราถนัดนะคะ ด้านถนัดซ้ายนะ แล้วก็ตัดค่ะ อยากได้รูกว้างแค่ไหนเราก็ตัดไปค่ะ เอาที่มันใส่กระดุมแล้วสบายนะ ไม่หลุดง่าย แล้วก็ไม่ไม่แน่นจนเกินไปจนเจ็บมือนะคะ เสร็จแล้ว เร็วมากนะคะ เดี๋ยวเราลองใส่กระดุมดู นี่ พอดีเป๊ะ แต่ถ้าอยากให้ได้เร็วกว่านี้ก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวถ้ามีทริคอะไรดีๆ หรือว่าคลิปอะไรที่มาลองทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Daony Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอีกช่องนึงเป็นช่องของเด็กๆนะคะ ช่อง Two Full Channel นะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ